ศาลพระกาฬจังหวัดลพบุรีนะคะ นำกล้วยมาถวายนะคะ ขอพรศาลหลักเมืองเสร็จแล้วก็ขอพร ศาลพระกาฬจังหวัดลพบุรีนะคะ ใกล้ๆพระปรางสามยอด
เอาเนี่ยถุงมือก็ไม่ใส่ล้วงนะ
ทำไมไม่ใส่ถุงมือ ไม่ถนัด
ไอ้กระดูกหมูมั่งหนอนมั่งล้วงใส่
ก็เจ๊ใส่หันใหญ่